เฮ้สวัสดีครับผมเด็กชายตัวดำนะคะวันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยวันนี้เราจะมารีวิวขนมกันนะคะเพิ่งไปซื้อเมื่อกี้มา ขนมเนี่ยอันเล็กนิดเดียวแต่เราจะจัดใส่จานบันใบใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนมอะไร แค่แดนก็เป็นขนมไทยนะคะคือขนมลูกชุบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกัน โอ้ มี อันนี้คืออะไรนะ โอ้อันนี้คือ มีแครอทมะม่วง องุ่น ชมพู่ อันนี้เผือกใช่ไหม อันนี้คือ กล้วยใช่ไหมนี่ ให้เสียงอะไรก็ขอรบกวนด้วย เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกัน เดี๋ยวเราทุกคนไปดูวิธีการจัดใส่จาน นี่ค่ะทุกคนครับวิธีการจัดใส่จานแบบนี้ เราจะเอา มะเขือไม่ใช่มะเขือสิ อะไรนะแครอท น่ากินมาก อันเล็กนิดเดียว แต่ต้องกับลงทุนถึงเอาใหญ่ขนาดนี้เพราะจะได้รู้สีเลย นี่โอ้มีช้อนแถมให้ด้วย เสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับน่ารักมาก สวยมาก เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลย ช้อนเล็กมาก เราจะเอา มะม่วงก่อน มะม่วง กลิ่นหอมมากเลย ข้างในมันเป็นไส้ คอเดี๋ยวขอไปเอาน้ำก่อน ทุกคนครับลืมไปว่าบ้านมีน้ำเขียว มันจะมันกินน้ำเขียวคู่กับลูกชุบ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไป ร้อนผ้าแป๊บนึงนะทุกคนครับตอนนี้เราจะมากิน อะไรไม่แน่ใจทุกคนดูสิ ไม่แน่ใจ สโลย เออ จะคู่กับ น้ำเขียว เหลือแค่3อัน ขอถ่ายรูปแป๊บนึง อร่อยมากถ้าใครอยาก ไปหา อุ๊ย ขอโทษที กล้องลื่น ถ้าใครอยากไปหาซื้อก็อย่า ไปหาซื้อนะครับ และวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ บ๊ายบาย